ความเดิมตอนที่แล้ว
Sniper กับ crossbow เอามา อ๋อ อีกรอบหนึ่งไหมโอ้ อีกรอบหนึ่งเรายิงสาวไป ยิงฉันเหรอเนี่ยก็จัดมาดิครับผมโอ้ ultimate no scope แล้วผมอย่างแม่นอย่างแม่น อาร์ ไอ พี
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสิ่งของกลาพวกผม newzkung game Henry Stickmin นะผมกับ episode สี่กับ Fleeing the Complex นะผมในเซตที่เหลือนะผมอีกครึ่งนึงนั่นเองนะผมเซตที่เหลือคือเซตไอตรงที่รอส่งตัวกับเซตพุ่งตัวไปเลยนะผมมาเน้นรุนแรงกันนะผมมาพุ่งหนีเลย เป็นกัน แน่
Oh no no.
ดูกันนะผมโอเครอบนี้เลือกทันเลือกได้นะผมเลือกอะไรดี รองเท้าวิ่งกว่าเดิมไปสุดความสามารถครับผมไปเลยหนีทันได้แต่ไปเร็วไปหน่อย <laughs> Too fast for you นะโอเคเร็วเกินเกินไปกับคุณเรียบร้อย รองเท้าไม่ work นะผม acrobat ต้องหมุนตัวหลบได้อือเอียพีพุ่งโอ้โหท่านี่สวยนะผมมีเรียงกลับด้านด้วย
Warum ist die Pferd zu klein?
กล่องเยอะเพื่อกันแน่วะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหยุดก่อนนะเว้ยนายอ่ะหยุดเหรอครับเนี่ยอ่าไม่หยุดได้ไหมครับผมหยุดแล้วอ่ะหยุดก็ได้ครับ
Was?
รู้แรงไหมไม่ต้องฟังเขาได้นะแก <laughs> อ่าฮะโอเค item บางอย่าง item สุ่มนะผมผีมาอ๋อหยุดผีคืออ๋อ กลายเป็นผีเหรอ
Wo ist er?
ไปไหนเขาไปแล้วไปไหนแล้ว <laughs> รอดเฉย เลย
Uh, sir, I got a message.
มีข้อความมานะครับท่านอะไรเหรอ
Yeah, it looks like uh, Henry Stickman, Stick Stickmin.
แบบเอ่อคุณเฮนรี่สติ๊กแมนนะครับผม สติ๊กมินนะฮะละ
Yeah, Henry Stickmin has escaped.
เฮนรี่ stickmin เขาหนีไปได้นะครับ โกรธมากท่านครับอยู่ไหมครับเนี่ย
You still there?
ทุกคนโปรดทราบมีคนคุกหนีไปได้ เขาทับเห็นบริเวณแถวๆที่พื้นดินข้างบนนะ อย่าท้าฉันโอ โอเคเข้าโหมด อาร์ พี จี game นะโอเคเลือกเจอใครดีไปที่ปลอดภัยรูทนี้ไหมรูทสู้รูทเดินแบบ บล็อกเออเป็นช่องๆนะโอเค นี้ปลอดภัยกว่าผมว่าหนมอุ๊ได้เหรอไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าหรอก มีคนอยู่ข้างในด้วย แตงอันล็อตนะโอเครถถังเยอะๆนะโอเคเอาว่าไปปลอดภัยนะผมไม่มีใครโอ้มืด ห้องนี้ห้องอะไรเนี่ยหวัดดีครับ เฟดดี้ดีกว่าชิบหายแล้วซาวนี้ ไม่น่ากลัวหรอกไอ้จำตะแกด้วย โอเวอร์ร้อยฮัน สปูโอเคมีเฟดดี้ตรงนี้ด้วยนะโอเคห้องลับนะผมเราไป อ่าข้างบนนะมีต่อยมวย เออต่อยมาอัตตาตาย โอ้โห ที เค โอ นี่กันแล้ว น็อกเอาท์โอเคทุกอย่างหนึ่งโอเคคนนี้สู้ได้คาร์ลอฟกับเราแทงไปดาบติดตัวแล้วก็สลายร่างรอดเฉยๆนะงงงงๆนะผม <laughs> ผ่านงงๆอีกแล้วนะโอเค
Uh, he's up here somewhere. We cannot let him get through this gate.
แถวนี้หรือ เปล่านะ แต่ให้เขาผ่าน ประตูไปได้นะ
Oh, nice hat.
หมวกสวยนะเธอหมวกสวยด้วยนะโอเคมีปลอมตัวมี ไขกุญแจขับไปกับแซนด์วิชนี่คือเอ่อน่าสนใจมากกินไป พลังออร่าหมอกล้ามา ต่อยหน้าครับผมต่อย <laughs> อ่ะแต่บัฟหายต่อยเป็นไงบ้างต่อยไข่เรียบร้อย ถึกนี้มัน super buff นะเนี่ยอือหือแต่มันไม่โอเคอะไร อ่ะรถ
Hey, you wanna trade up?
ขับไปได้ อยากแลกเปลี่ยนหมวกกันไหม เออขับอัดหน้าไปเลยครับผม ตึมตึม หนีรอดหนีรอดหนีรอดขับตามมาแล้วครับผมโอ้โหมีปืนมาแล้วโอ้ my god โอ้โหยิงเข้า บอลโอเคบอลนี่คืออ๋อปล่อย <laughs> โอเค ควรจะโอเคสภาพจำแย่มากนม ลองปล่อยกันนะโอเคเมื่อกี้ไม่รู้คืออะไรได้ลืมอ่านว่าพวกมันโอเคโดนสอย ไม่ได้ใกล้เลยหนูโอเค เดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้มันเร็วมากนะตอนเลือก choice อ่ะโอเค ยิงกลับโอเคยิงมายิงกลับครับผมยิงเปลี่ยนก็แต่ลืมมองข้างหน้าด้วย มองถนนด้วยเพื่อน <laughs> ครับโอเคสุดท้าย อีก choice นึงคือสแลมไปเลยครับผมอัดขับชนอืมอัดไปไงโอ้เกือบหลบ จะล่วงแล้วโอ้ไม่นะ แต่ชิบหาย
I have to say, Henry, I'm impressed.
บอกเลยนะเฮนรี่เอ๋ยรับใจมากเลยนะพูดจริงนะแก
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
คนแรกที่จะ หนีไปได้จากคุก เนี่ย จบแค่นี้แหละนะ
You've got two options here, Henry.
สองเรื่องที่นายเลือก ได้ตอนนี้
You stay in there,
อยู่นิ่งๆไว้
or you return with us back to the complex.
หรือกลับไปคุก ไง
What's it going to be, Henry?
จะเป็นอะไรกันแน่นะ โอเค
Hmm, well, that's just too bad.
แย่หน่อยนะ โคตรโหด เลย
All right, everyone back to work.
ทุกคนกลับไป ทำงานซะ
I will not forget about this.
จะไม่ลืม อ่ะรอด
Coming out of your paycheck, all of you.
เดี๋ยวค่อยจ่ายตังค์ให้เอามาทางนี้รอดหัวไม่น่าเชื่อ เออ แรง พี่ซูมเดทแกล้งตายได้ <laughs> มีปล่อยก็มีวิธีชนะนะโอเค <laughs> ผมกำลังปล่อยเห็นเอ็นแบ็กเอ็นไงแต่เสือกรอดเฉย เดินทางในหิมะ <laughs> แต่ยังรอดไปได้โอเคโอเค อยากรู้ ending อื่นเลยนะโอเคอ่ะก่อนนี้กันนะผม
I have to say, Henry, I'm impressed.
อืม
Really, I am. You're the first person to escape the wall.
โอ้มันโอเคใช้ดวงดาววาร์ปได้ไป คล้ายๆเคอร์บี้ปะเคอร์บี้นี่วะ แต่กับคุกเริ่มเลขใหม่ชักคุณคุณนะที่นี่
I have to say, Henry, I'm impressed.
warp ที่ อื่นโอเคไปมิติอื่นกลับมามิติ
Really, I am.
chapter แรกๆนะผม
You're the first. You've got two options here, Henry.
อืม อ่ะทางเลือกอื่นแอร์แบ็กมา กดแอร์แบ็กของรถเพื่อช่วยชีวิตไว้นะโอเค airbag save life
I have to say, Henry, I'm impressed.
ช่วยได้จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ เมื่อกี้ไปแล้ว
Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you.
ก้งไก่ก่อนตอนที่ ใช้เท้าเขามา ส่งนะโอเค choice สุดท้ายที่เหลืออยู่ยอมแพ้อ่ะ
You made the right choice.
ถูกแล้วครับนายกับคุกเหมือนเดิมนะโอเคแล้วก็โดนขังตลอดไปก็ภัยดับสูงอะเนี่ย <laughs> เป็นเกียรติมากเลยโอเคอ่ะไปตาม choice อื่นที่เราไม่ได้เลือกที่ผ่านมานะผมโอเคซ่อนเนียนเนียนปะเนี่ยโอเคขังปิดห้องแต่ก็โดนขังพอดี <laughs> กับห้องเต็มพอดีไปเป๊ะเลยแล้วไปชอบอะไรนายจ๋าโอเคห้องเราด้วยพอดีนะผมอ่ะตรงนี้อุปกรณ์ทูกันโอเค no clip เปิดระบบโกงแล้วก็พุ่งทะลุไปโอ้หวัดดีไปแล้วโดนแบนก็หาโกง <laughs> โอเคคนโกงไม่ควรได้รับการให้อภัยนะโอเคอืมใช้สูตรโกงเมื่อกี้โอเคแล้วก็เว็บทูมาไอ้แมงมุมเอามือโดนมัดอยู่ก็เลยใช้ไม่ได้ลืมไปว่าใช้ใหญ่ไม่ได้ <laughs> โอเคด้วยแล้วก็สุดท้าย ปลอมตัวนะโอเค
Hey, you wanna trade hats? Yours looks so nice.
เดี๋ยวปลอมมนุษย์หิมะละ
Frosty's escaping!
มนุษย์หิมะจะหนีไปได้เอ๊ะใจเย็นหน่อยเพื่อนเอ๋ยคนนี้ไม่ใจเย็นยิงก่อนเลยนะโอเคโหดร้ายมากโอเคครบเซตนะผมตรงนี้เหลือแค่อ่าทางเลือกข้างล่างที่จะมีสอง ending แยกไปนะผมด้วยคืออันนี้จะมีอ่าฮะแยก end อื่นนะผมก็เอาที่ห้องขังเรานะโอเคคุกกี้ eat me อ่ะอืมกินแล้วอร่อยครับผมโอ้ตัวใหญ่ขยายร่างได้เพราะอะไรกันแน่นะไม่รู้เหมือนกันนะโอเคแกล้งป่วยก็ได้นะเออเออไม่ไหวติดโควิดครับผมเป็นโควิดครับแต่ฉีดยาให้หลับหลับแล้วตื่นขึ้นมาใหม่
Ahoy!
หวัดดีคนป่วยเต็มเลยเชี่ยแล้วห้องกักตัว อะไรกันไม่ชอบเพื่อนใหม่แล้วเนี่ยไม่ไหว <laughs> โอเคโอเคไปอันนี้แล้วเรา teleport แล้วเราเนี่ยลองรอบที่ห้าล้านนะโอเคมาโลกไหนเนี่ยลุยเลยพี่เนาะโดนโลกเอเลี่ยนที่เอเลี่ยนมาฆ่าตายออกไปสนุปจีจี จีจีไม่หลีนะทุเรศมากอ่ะพลังรังสีก็ได้ Sonic Burst นะโอเคอัดหน้าตัวเองตายจมูกหักใครรู้ไหมเนี่ยโอเคสุดท้ายของที่ใช้ได้ก็คืออันนี้หน่อม laser plane นะโอเคเลเซอร์ตัดอืมมันบินได้ลอยได้แล้วก็ตัดข้างล่างลงไปห้องขังอื่นแทนโดนคนนี้ทับตัดอ่าแจ่มครับผม ติดต่อใครดีอ๋อองค์กรนี้ช่วยได้ไหมโอเค ระหว่างรัฐบาลกับท็อปแพทท็อปแพทอยู่ในกลุ่มนี้อยู่ในคุกด้วยอ่ะอ๋อ โอเคทำอะไรนี้ไม่โดนขังโนม
Yes, hello.
มีอะไรเหรอครับ
Henry?
เฮนรี่
Where are you?
เด็กกันแน่เนี่ย
Oh, in the complex.
ในคุกเหรอเนี่ย
Called the Wall? Oh, yeah, yes, of course.
ที่เรียกว่า The Wall ด้วย
Uh, well, uh, we'll be right there.
อ๋อ ได้ได้ได้เดี๋ยวจะไปนะไม่ช้า
Sit tight. Uh,
รอ นิ่งๆแล้วกันนะ
I'll let you know when we're close.
ไปใกล้ๆค่อยบอกโอเคหนึ่งชั่วโมงต่อมา นอนรอ
Where exactly are you?
ที่ไหนกันแน่นะที่ที่อยู่อ่ะโอ้ไม่เอาแล้วโอ้เนี่ยมาแล้วคาเฟ่เหรอเนี่ย
Cafeteria?
โอเคแผนที่อยู่นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วแล้วทำไงกันแน่ต่อไปโอเคกลุ่มนี้อ่ะเรามีวิธี อ่าปลอมตัวใช้ของเด่นๆระเบิด neurotoxin นะโอเค อ๋อเขายิงให้นะโอเค ตัวประสาทโดนระเบิดปล่อยควันเขียวออกมาควันตด ทั่วเลยเออเราเราโดนด้วยนะโอเคเขาเลยส่งหน้ากากมาให้เรานะโอเคด้วย ไม่ work นะผมใช้ดิวมา โอ้โหส่ง
Ah, come on, Henry, we have to go.
นี่ไง เฮนรี่มาต้องไปแล้ว อ่า
Get to the airship.
ขึ้นเรือไปเลย
I need to use this to get there.
โอเคหาทีให้ลงมาเนาะจอดก่อนนะผม อ่าขับรถพุ่งไปเลย ดึงตัวเองไปไม่เหล็กนะผมไม่เหล็กดึงมา ได้เหรอได้แหละแต่ว่ามันแรงไปหน่อย <laughs> มันอะไรพลังแม่เหล็กมันตามนี้นะโอเคไม่โอเค อัดดีตัวเองไปเลยนะผมแจ่มครับผมไปแล้วโดนถึงแล้วแหละแต่ว่าอะไรแหละ เป็นที่ดีในการที่จะให้ได้เหรียญนะคลิกตรงนี้เพื่อได้เหรียญซะ อืมก็ <laughs> ง่ายเกินไปนะอะไรอ่ะตรงนี้ไงอ่าตรงนี้นะ อ่าอ่าฮะตรงนี้แล้วกันนะ ไงบ้างเนี่ย enjoy กับตรงนี้ไหมดีที่ช่วยได้นะ ทบไปถึงไหนก็แน่นะ <laughs> โอ้ย skip ไปแล้วเนี่ยเอ่อโอเค โอ้โหเมื่อกี้หลอกกดปุ่มเมนูแล้วแก ปุ่มไหนกันแน่ปุ่มนี้ ถูกด้วย ถูกทั้งคู่เลยนะ ปุ่มขวาไหมขวาอ่ะ โกหกนะเนี่ยกดปุ่มนี้ไม่กดปุ่มนี้อ่ะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังไงวะผมอยากรู้เมื่อกี้มีวิธีที่จะได้นั่นหรอวะไอ้ได้เหรียญเนี่ยเดี๋ยวในเกมอ่ะมัน <laughs> มันกลั่นแกล้งโอเคตอนนี้ก็แบบให้กดรัวๆจะได้ว่ากดเมนูเนี่ย กดกดแกล้งเลยนะโอเคเนี่ยกดเมนู อันนี้อันนั้นก็ได้ โอเครอบนี้กดเยสนะโอเค อ่าโอ้โห โอเค กลับไปเริ่มใหม่ อ่า retry เหมือนกันแต่ โดนหลอกแล้วโอเค ต้องกดปุ่ม retry เพื่อไปต่อ ไม่อะ หลอกนายไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยไม่ได้หรอกเอาละเอาละเอาเหรียญไปซะ อุ้ยเหรียญเหรียญหลบอีกแล้วเหรียญลงลงมุม ตัวไงเหรียญอยู่มุมโอเคเขาคุณเติมเหรียญก็บอก easy achievement it easy เพื่ออะไรครับเนี่ยผมต้องเสียเวลาเล่นนานด้วยเอาเหรียญก็ก็กาวอย่างนั้น โคตรกาว ขับไปแล้วด้วยสกูตเตอร์แรงสูงครับผมมาถึงถึงถึงด้วย
That was a close one, Henry.
ขอบคุณครับ ผม เกือบไปแล้วเฮนรี่เอ๋ย
But I'm not going to pull you up.
แต่ว่าฉันไม่ดึงนายขึ้นไปหรอกนะ
Without you, I become the leader of the Toppat Clan again.
อ้าว เพราะถ้าขาดนายไปแล้วก็ฉันจะเป็นหัวหน้าของ Toppat Clan ไงอะ
I just wanted to look you in the eyes as I took it all back.
ก็แค่จ้องตาในตอนนี้ ตอนนี้เจ้าทุกอย่างคืนกลับไปไงอชิบหายลาก่อน
Goodbye.
เช็ดอ๋อเป็น ending ที่เราเนี่ยไงเราให้ ได้ The Betrayed นี่คือเรารอดนะเขาปล่อยเราโอเค ending ที่เราต่อจากอันไงที่เรายึดยานมาได้หนมเป็นเจ้าของยานเนี่ย โดนทยศนี่หนมด้วย ล่วงลงมาจากเครื่องบินแต่ก็จบแบบ happy ending นะคือเราก็รอดนะโอเคก็รอดแหละแต่แค่เขาช่วยเราไว้ แต่เศร้าโคตรอะดราม่ามากเลยนะผมปล่อยจากยานลงมาอะโอเค รอดไหมนี่รอดไหมรอดรอดเหรอ รอดแปลกๆนะโอเคส่วนเรื่องปลอมตัวก็คือ
Hey, Henry!
เฮ้ยเฮนรี่ฉันเองนะ
It's me!
จะ
Yeah, I'm, I'm undercover.
ฉันก็ปลอมตัวเหมือนกันนะรู้ไหมไปด้วยกันแล้วกันนะไอ
Yeah, I'm here to break you out.
เขาปลอมตัวสามปีเลยรู้ไหมก็เสียเวลาเปล่าเลยเอง ทุเรศเลย อ่ะรัฐบาลแทนนะผมรอบนี้
Yeah? Oh, Henry!
อ่ะ อ๋อเฮนรี่เหรอเนี่ย เช้าแล้วเป็นไงบ้างเหรอเนี่ยอ่าฮะ
How's it going? Uh-huh. Yeah.
อ่า
Oh.
อ๋อ
Uh-huh.
อ่าฮะ
Oh, I see.
เข้าใจแล้ว
Huh.
ฮะ
Yeah, I'm, uh, I'm flying right now, actually.
ก็บินไปแล้วตอนนี้ นะ
Where, uh, where are you?
ที่อยู่ที่นายอยู่ไหนกันแน่เหรอ The Wall เหรอเนี่ย
Yeah, I think I've heard of that place.
นี่มันอยู่ นะที่นั่นอ่ะ
Yeah, I'm, uh, I'm on a mission, but, uh, I should have some time to swing by.
เป็น ภารกิจพอดีเลยแต่พอจะแวะไปได้อะ <laughs> รอแล้วนะโอเคนอนรอชั่วโมงนึงต่อมา
Hey, so, uh, I'm getting pretty close.
คือเกือบถึงแล้วนะ ที่เดิมนะโอเค
Yeah, just, uh, try to get outside and I'll, I'll, uh, you know.
ออก มาใช่ไหมเนี่ยก็ อย่านะอย่าได้ได้อย่าอย่านะเฮ้ย โอเคทันเรื่องตอนนี้มีเปิดโลกป้องกัน ทำลายพื้นดินกับรวดเร็ว ทันใจ
Where you going?
จะไปไหนตอนนี้นายไปแล้ว
What?
ฮะ <laughs> ไปได้จริง
Hey, so, uh, I see the wall.
เออเห็นเดอะบอลนะ
Oh, you're outside?
อยู่นอกหรือเปล่าเนี่ยนายใช่ไหม
Nice.
ล่ะ
Yeah, I think I see you.
เห็นแล้วนายอ่ะ
There's a guard in the way.
แต่มีกัดจะไปหา นายนะ
I got this. Yeah, it'll, it'll be just like the old times.
อ๋อค่ะ ใกล้ๆนาย เหมือนสมัยก่อนนะเนี่ยโอเคเช้าช่วยหน่อยมา
Yeah. Perfect plan.
แผนการเหมาะสมมากเลยนะแก
This is the greatest plan.
มาอีกแล้วตายอีกแล้วเนี่ยรู้ไม่ใช่หรอว่าไม่ดีโอเค อ่ะเฮลิคอปเตอร์นี่ก็ได้มาส่งตัวนิกไปให้ อืม อ้าวดีจ้ะ จะดึก
And there you go.
เรียบร้อยแล้วแก
Seeing a helipad up here.
เห็นที่ จอด
Pretty good place to get picked up.
ไอ้คอปเตอร์เนาะเ ดี๋ยวไปรับตรงนั้นแหละ
Uh, once I get close, though, they'll, uh, they'll probably raise the alarm.
ไปใกล้ๆ ได้เนาะ แต่คงเขารู้แน่ๆเลยอ่ะ
Yeah, they see me.
เออเห็นแล้ว อ่ะ
Alright, come in and get ready.
ก็มาแล้วช่วยหน่อยโอเคคนนี้กันนะมากันไว้ก่อนเออจัดการเขาซะ ทับอย่างแม่นครับผม เฮ้ย หยุดซะนะแกอย่ายิงนะโอเครอดครับผม เล็ง International Rescue Operative นะโอเคปฏิบัติการช่วยชีวิตระดับ ระดับตักนาชาตินั่นเองนะผมก็ว่าไปไฮโซเหลือเกินเกมนี้โอเคตัดสินใจเลือก choice ดีสุดนะผมด้วยตอนท้ายว่าแล้วใช่เขาเล็งมาต้องยิงต้องต้องตอบโต้ก่อนนะโอเคอ่ะที่เหลือ ending ที่เหลือ เปิดโล่กันนะผม ยิงไม่เข้าไง ดีมากครับผมออกไม่ได้เลยติดโล่ตอนไป เออว่ะ ตอนนี้ก็เจ็บแล้วนะดีมากเลยแก ทำหน้า มาเรียกเวลาบิดพื้นดินให้พังทลายอือหือมันไงกาเวตี้ ยิงปืนมากาเวตี้บังไว้ โอเคได้เหมือนกันเหรอมีคนสู้ได้เหมือนกันอาจจะโดนเออโดนหินอัดหน้า เวสเต็ด จี ที เอ เสียเปล่าเลยคือพลังเนี่ย ก็ทำได้ดีนะ โอเคต่อไปฝั่งนี้ อ่ะ snipe นี่คือส่อง sniper โอเค ส่องเขานะแต่ส่องเราเล็งดีๆนะโอ้
Got him.
เรียบร้อยแล้ว
Wait.
ส่องเราเด็ดๆโอ้
Ooh.
friendly fire เปิดระบบยิงเพื่อนนะโอเคโดนด้วยอ่ารอบนี้เราลงแล้วโอเคหนีปึ๊บ
Just jump off the edge?
มีใครโดดไปหรือเปล่านะ
Wait, was that the plan?
อ่าแล้วแผนการมัน
Man, we really should have coordinated that better. I mean, I was not prepared at all.
ควรจะ เตรียมการไว้แต่ไม่ได้เตรียมการไว้แอะ ตายคู่นะโอเค teammate ชาว report teammate teammate ไม่ช่วยนะโอเค ลงไม้ง่ายโง่อะตายยิงด้วยตูมตาย กากแล้วด้วยโอเควิธีที่กากมากนะผมสุดท้าย tackle คนนี้แต่ตำรวจยังอยู่นะโอเค เนี่ยสุการยิงไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยโอเค Notorious Failster นะผมโอเคครบถ้วนทุก ending ในเซตนี้นั่นเองนะครับผมว้าว โอเควันนี้ก็เป็นการเล่น episode สี่ของ Henry Stickmin นั่นเองนะผมอย่างสุขสันต์เกมนี้นะผม กาวดีมันดีนะผมต่อกันใหม่ chapter หน้ากับ เอ พี ห้าสุดท้ายแล้วปะเนี่ยโอ้ completing the mission เองนะผมเป็นไงแน่ก็ต่อไปคราวหน้านะวันนี้แค่นี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เพศของวิญญาณ โอลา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 ต่อยโดนด้วยโดนจริงต่อยโดนนะโอเค กำปั้นแกชนะฉันได้เหรอเนี่ย เปลี่ยนกำปั้นเปลี่ยนเป็นกำปั้นโอ้ยอย่างไฮโซ